โดยชิมูระเขาบอกว่าในช่วงที่เขาเป็นผู้เล่นอยู่ในระดับเบื้องต้นของญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเรียนมาเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับแต่ยึดมั่นและมีความฝันว่าอยากจะไปเล่นให้ได้ครับไอ้5ลีกใหญ่ของยุโรปเนี่ยทำให้เมื่อต้องตัดสินใจเขาก็เลยตัดสินใจไปตะลุยฟุตบอลต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยกับผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุปนะครับ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าชีวิตของตำนานผู้เล่น เหตุการณ์สำคัญ อีเวนต์สำคัญ ทีมที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทย เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ ดินแดนบอลไทยอยู่ที่นี่ Think Curve ครับ ในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนักเตะที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับเขาเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่หลายคนมองว่ามันไม่ค่อยเหมือนนักเตะญี่ปุ่นเท่าไหร่ แต่แปลกดีครับช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เขากลายเป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจเบอร์ต้นๆของทีมต้นสังกัดของเขาพูดถึงความเป็นมาก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะญี่ปุ่นคนนี้เพราะแทบจะไม่มีประสบการณ์ในเจลีกหรือว่าลีกสูงสุดในญี่ปุ่นเลยนะครับแต่กลับมีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปเยอะมากถึงขนาดไปเล่นฟุตบอลยูโรป้าลีกมาแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้เราจะเล่าถึงโนโบรุ ชิมูระนักเตะขวัญใจเบอร์ต้นๆจากทีมการท่าเรือ FC มีที่มาที่ไปอย่างไรมีอะไรสลักสำคัญอะไรคือเหตุผลที่แฟนสิงห์เจ้าท่ารักเขาเหลือเกินครับ ไปติดตามกันครับ ยุโรปนะครับถือเป็นความฝันของนักฟุตบอลเอเชียหลายต่อหลายคนเลยนะครับรวมถึงตัวของโนโบรุ ชิมูระนักเตะจากเมืองคาวางโงเอะจังหวัดไซตามะนะครับแน่นอนนะครับในฐานะนักเตะที่เติบโตขึ้นมาในประเทศญี่ปุ่นเขาวางเป้าไว้ไกลมากครับไม่ใช่เพียงแค่การเล่นในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ต้องการจะไปค้าแข้งใน5ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับและด้วยความฝันแบบนี้นี่เองนะครับที่เขาตั้งเอาไว้ตั้งแต่เด็กทำให้หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับตัวของชิมูระตัดสินใจขอไปเริ่มต้นเส้นทางนักเตะอาชีพที่สโมสร FC เบนเรนส์สโมสรในดิวิชั่น 1 ของประเทศมอนเตเนโกรย้อนกลับไปปี 2015 ครับซึ่งช่วงแรกในยุโรปเนี่ยเจ้าตัวก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าไม่ได้รับโอกาสมากเท่าที่ควรครับจนทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้เล่นพเนจรย้ายถึง 3 ทีมในลีกสูงสุดของมอนเตเนโกร ตลอด 3 ปีแรกในการลุยยุโรปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการต่อสู้ความพยายามมักจะได้ผลนะครับแม้ว่าจะต้องรอหน่อยเหมือนกันครับตัวชิมูระเองเนี่ยกว่าที่ชีวิตจะลงตัวก็ใช้เวลาหลังจากผ่าน 3 ปีแรกนะครับโดยทีมที่เขาเริ่มจะลงหลักปักฐานได้ก็คือชูเตสกานิกซิชนะครับพอที่นั่นเนี่ยเจ้าตัวสู้เต็มที่นะครับจนกลายเป็นกำลังสำคัญของสโมสรลงเล่นให้ทีมไปถึง 38 นัดในทุกถ้วยทุกรายการพาทีมจบในลำดับที่ 4 ของลีกนะครับขณะที่ฟุตบอลถ้วยยังไปได้ไกลกว่านั้นนะครับเพราะสามารถคว้าแชมป์มอนเตเนโกรคัพได้สำเร็จแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องมันเหมือนจะดูดีแต่นั่นเป็นเพียงปีแรกและปีเดียวของชิมูระในประเทศมอนเตเนโกรนะครับเหตุผลไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะเจ้าตัวตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องไปในลีกที่ใหญ่ขึ้นให้ได้ในทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะครับด้วยความมุ่งมั่นตรงนี้นะครับทำให้เขาคว้าโอกาสที่จะย้ายไปเล่นกับสปาร์ตักซูโบติก้านะครับซึ่งเป็นลีกในประเทศเซอร์เบียลีกนั้นชื่อว่าเซอร์เบียซูเปอร์ลีกนะครับย้อนกลับไปก็ฤดูกาล 2017 ต่อ 2018 ที่นี่เขามีส่วนร่วมกับทีมพอสมควรทีเดียวนะครับพาทีมผ่านเข้าสู่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบสุดท้ายก็ไปมาด้วยกันแล้วครับอันที่จริงแล้วเนี่ยชื่อของชิมูระกับฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ยเกือบจะได้เล่นเกือบจะได้สัมผัสตั้งแต่ที่เขาอยู่ในมอนเตเนโกรแล้วนะครับในครั้งนั้นนะครับต้นสังกัดของเขาเนี่ยปราบทีมโคเรเรนนะครับเป็นทีมในลีกไอร์แลนด์เหนือสกอร์รวม2นัด3-1นะครับก่อนที่จะสปาร์ตาปรากทีมจากเช็คไปได้ด้วยสกอร์รวม3-2ผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบที่ 3 ได้อย่างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับซึ่งตอนนั้นตัวของชิมูระเองเขาก็ปลื้มใจมากๆครับเพราะว่าเป็นนักเตะตัวหลักที่ได้เล่นอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ได้สัมผัสได้ซึมซับถึงบรรยากาศที่แฟนบอลมอนเตเนโกรเนี่ยส่งพลังมอบให้กับทีมมอบให้กับผู้เล่นจนถึงขั้นได้ว่าเขารู้เลยนะครับว่าแฟนๆถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะส่งพลังให้อย่างมากเลยละครับแต่ถ้าว่าการเดินทางครั้งนั้นเนี่ยน่าเสียดายนะครับเพราะสุดท้ายแล้วต้นสังกัดของเขาทำได้ดีที่สุดแค่นั้นครับเพราะว่าพ่ายแพ้ให้กับบรอนบี้ทีมที่เราคุ้นหูกันจากประเทศเดนมาร์กด้วยสกอร์รวม4-1นะครับยุติการเดินทางเอาไว้เพียงรอบคัดเลือกรอบที่ 3 แต่กระนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับในฐานะผู้เล่นเอเชีย1คนที่ไต่เต้าขึ้นไปจนมีโอกาสได้สัมผัสรอบคัดเลือกของฟุตบอลยูโรปาลีกครับทั้งนี้นะครับแม้ว่าชิมูระจะเริ่มต้นฤดูกาล 2018 ต่อ 2019 ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคำว่ายอดเยี่ยมคือได้เล่นเป็นตัวจริงแทบจะทุกถ้วยทุกรายการเลยนะครับโดยในสโมสรยุโรปก็มีด้วยแต่ที่ผิดหวังก็คือว่ายังไม่มีสโมสรจากลีกที่ใหญ่กว่าสนใจเขานะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องดิ้นรนครับต่อสู้เต็มที่แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนักนะครับสุดท้ายต้องย้ายกลับบ้านเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ต้องมาเล่นกับทีมอย่างมาจิดาเซเวียครับซึ่งอยู่ใน J2 มาด้วยสัญญายืมตัวนะครับนี่จะว่าไปทำไมดูเหมือนถอยหลัง เดี๋ยวไปดูเหตุผลกันนะครับ เจ้าตัวยอมรับว่าเขาผิดหวังนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าเขาทำผลงานในยูโรปาลีกในระดับที่น่าพอใจนะครับ แต่ก็ยังดีไม่พอที่จะย้ายไปอยู่ในทีมระดับต่อไปได้ ตอนนั้นก็พยายามแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนจิตใจมันฟุ้งซ่านครับ ไม่สามารถจะมองเห็นอนาคตของตัวเอง ไม่สามารถจะรักษาแรงจูงใจสำหรับลีกที่อยู่ตรงหน้าได้ แล้วก็เผลอคิดไปนะครับว่าในอายุ 25 ปี มันอาจจะแก่เกินไปแล้วครับสำหรับตลาดนักเตะยุโรปสำหรับอาชีพของเขาต่อจากนี้ มันคงถึงเวลาที่ยอมแพ้กับเป้าหมายในยุโรป เป้าหมายที่จะไปลีกชั้นนำนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ คนเราเวลาดวงมันตกมันตกน่ากลัวเหลือเกินครับ เหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะตั้งแต่ย้ายมายังไม่ทันได้เล่นเลยนะครับ เจ้าตัวได้รับการบาดเจ็บถึง 2 ครั้ง 2 ครานะครับ แล้วก็ต้องนั่งมองเพื่อนเล่นอยู่ทั้งฤดูกาลพูดแบบนั้นได้เลยนะครับ โดยตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยเล่นไปประมาณ 3 เกมนะครับ เป็นในลีก 2 นัด แล้วก็อีก 1 นัดเนี่ยในถ้วย Emperor Cup เท่านั้นเองครับ ช่วงเวลานั้นเจ้าตัวบอกว่าเสียใจมากๆเลยนะครับ ช่วง 1 ปีที่อยู่กับมาจิดะทำอะไรให้กับทีมไม่ได้นะครับ แต่ทั้งหมดเขาก็พยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ แม้ว่าเรื่องร้ายจะเกิดขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เขาได้สะสางหนึ่งในสิ่งที่อยากทำในฐานะนักเตะอาชีพ กับการให้คนญี่ปุ่นได้เห็นนะครับว่าเขามีศักยภาพขนาดไหน แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเองครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรื่องที่ไม่ค่อยดียังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่เจ้าตัว bye bye ญี่ปุ่นและกลับมาที่เซอร์เบียเนี่ยยังมาเจออาการเจ็บหนักอีกนะครับ นั่นก็คือเจ็บข้อเท้าหัก ซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยมันมาในช่วงซ้อม pre-season นะครับ ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลตอนนั้นไปเก็บตัวกันที่เตอร์กี ถึงขั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยนะครับ และต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนทีเดียวนะครับ ถึงจะสามารถพักฟื้นกลับมาได้ ซึ่งตอนที่ขาหักเนี่ยโอ้โหก็บอกเลยครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หนัก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเหมือนเดิมครับ สูตรเดิมคือเจอเรื่องใหญ่เจอเรื่องหนักในชีวิต เขามองอะไรให้เป็นเรื่องบวก เพราะเขามองว่าอย่างน้อยๆนะครับเขาเจ็บไปร่วม 1 ปี ก่อนที่เขาจะลงฝึกซ้อมแล้วขาหักเนี่ยครั้งนั้นเขาก็เรียกความฟิตกลับมาจนเล่น 90 นาทีได้แล้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับในการประเมินจากคนรอบข้าง แต่ว่าอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ timing ช่วงเวลายังดูเมตตากับตัวชิมูระนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เจ็บไปเนี่ยมันก็เผอิญนะครับ ไปอยู่ในช่วงของโควิด -19 พอดีครับ เป็นช่วงเวลาที่โลกทั้งโลกมันหยุดชะงักนะครับ ซึ่งเขาบาดเจ็บหนักพอดี ก็เลยใช้เวลาที่ทีมเนี่ยก็ไม่ได้แข่งขัน ฟุตบอลเดินไม่ได้ เจ้าตัวก็เลยใช้เวลาตรงนั้นน่ะ พยายามที่จะฟื้นร่างกายนะครับพยายามที่จะพักฟื้นแล้วก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่เพื่อเรียกสภาพความฟิตกลับมานะครับจนมาถึงฤดูกาล 2021 ต่อ 2022 ครับชิมูระกลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับแล้วก็กลับมาเป็นตัวจริงพลาดการลงสนามเพียงแค่ 4 เกมจาก 38 นัดในลีกเท่านั้นเองนะครับกลับมาทำประตูได้ถึง 5 ลูกซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของเขาเองนะครับในการเล่น 1 ฤดูกาลบนแผ่นดินยุโรปครับในฤดูกาลนั้นนะครับแม้ว่าชิมูระจะได้เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าเขายังมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าแล้วก็ข้อเท้าจากที่ผ่าตัดมาแต่ก็พยายามจัดการกับความเจ็บปวดตรงนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อาการบาดเจ็บโดยรวมก็ดีอยู่นะครับจนลงสนามได้และเขาก็พยายามจะปรับตัวเพื่อทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับด้วยการเป็นผู้สั่งการผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้าเขาโดยใช้ประสบการณ์เนี่ยนะครับคอยพยายาม organize ให้ทุกคนเนี่ยมีความกระตุ้นเร้าแอบบอกว่าอย่าให้ขี้เกียจเด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่เขาทำนะครับแม้ว่าในฤดูกาลดังกล่าวนะครับทางด้านของซูโบติก้าเนี่ยจะจบในอันดับที่ 10 ของตารางเท่านั้นแต่สิ่งที่น่ายินดีก็คือตัวของชิมูระเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอย่างแรกเขาไม่เจ็บหนักเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้รางวัลตอบแทนครับซึ่งเป็นรางวัลที่ดีมากๆนั่นก็คือสัญญาฉบับใหม่นะครับพร้อมกับตำแหน่งที่เติบโตมากขึ้นในฐานะผู้เล่นด้วยครับชิมูระเล่าถึงช่วงที่ต่อสัญญานะครับตอนนั้นเนี่ยประธานสโมสรมาพูดคุยกับเขาประเมินและบอกว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดในทีมนะครับขณะที่ผู้จัดการทีมก็ชื่นชอบในบุคลิกพร้อมกับมอบปลอกแขนให้กับตัวเขาเพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมองแล้วประเมินตัวเองบอกว่ายังไม่พร้อมยังแข็งแกร่งไม่พอจนสุดท้ายได้สัญญาฉบับใหม่พร้อมกับตำแหน่งรองกัปตันทีมมานะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ถือว่าดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆนะครับฤดูกาลต่อมาครับชิมูระยังคงเป็นตัวหลักของทีมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตลอดทั้งซีซั่นนั้นต้นสังกัดเปลี่ยนผู้จัดการทีมถึง 4 คนนะครับก่อนที่จะทำสถิติกลายเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ลงเล่นทะลุ 100 เกมและที่สำคัญนะครับเขาคือนักเตะเอเชียคนแรกที่ลงเล่นมากกว่า 100 เกมในลีกสูงสุดของเซอร์เบียด้วยล่ะครับ กุญแจสำคัญที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจเนี่ยก็คือเรื่องของความสารพัดประโยชน์นะครับเพราะว่านอกจากตำแหน่งกองกลางตัวรับที่เล่นแล้วอย่างถนัดถนีแล้วทำผลงานได้ดีเขายังสามารถเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางรวมถึงฟูลแบ็กทั้งฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายได้นะครับซึ่งการเล่นสารพัดตำแหน่งแบบนี้บวกการแสดงออกที่เป็นมืออาชีพไม่เคยบ่นไม่ว่าโค้ชจะโยกเขาไปตำแหน่งตรงไหนนั่นคือเหตุผลสำคัญที่เขาเป็นที่ไว้วางใจนะครับเรื่องดูดีใช่ไหมครับแต่สุดท้ายการเดินทางก็ต้องสิ้นสุดก็ต้องยุตินะครับชิมูระลงเล่นในยุโรปมากกว่า 8 ปีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจอำลาสโมสรชูโบติก้าครับหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางครั้งใหม่ปักหมุดหมายมายังประเทศไทยนะครับมาร่วมงานกับการท่าเรือ FC โดยเข้ามาเป็นโควต้าเอเชียคนที่ 2 ของทีมในตอนนี้นะครับ ซึ่งหากมองจากดีกรีถือว่ามันเป็นดีลที่น่าจับตามองนะครับ เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกยุโรปมาอย่างยาวนานมากกว่า 100 เกม กับการช่วยทีมท่าเรือให้เป็นทีมลุ้นแชมป์ก็น่าจะใช้ประสบการณ์ตรงนั้นมาช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่หลายคนกังวลสิ่งที่พวกแฟนๆกังวลทันทีที่ทราบข่าวก็คือว่านักเตะคนนี้ไม่ใช่นักเตะหนุ่ม แถมมีอาการบาดเจ็บมาเยอะด้วยนะครับ ผ่าตัดใหญ่มาก็หลายครั้ง จนเจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับว่าสะบักสะบอมมาไม่น้อย ตรงนี้เองครับทำให้หลายฝ่ายกังวล แต่เมื่อกังวลแต่เมื่อตั้งคำถามมันก็ต้องพิสูจน์ถูกไหมครับ ชิมูระเองเนี่ยค่อยๆใช้เวลาที่อยู่กับการท่าเรือในการสร้างผลงานทำให้แฟนๆเชื่อนะครับว่าเขาคือนักเตะแบบที่มองหาครับจากประสบการณ์ที่ทีมงานคิดไซด์โค้งเราไปตามเกาะติดที่แพสเตเดียมบ่อยๆเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยทีมงานเรายืนยันเลยนะครับว่าแทบทุกนัดสภากาแฟหลังลานเปตอง แฟนๆการท่าเรือไม่ว่าจะไทยหรือเทศเนี่ยมักจะพูดตรงกันหมดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยชิมูระถือเป็นกลจักรสำคัญถือเป็นนักเตะขวัญใจเบอร์หนึ่งของพวกเขานะครับโดยเฉพาะผลงานในสนามและ character ในแบบที่ไม่เคยยอมแพ้เป็นญี่ปุ่นที่มีลูกบุ๋นและลูกบู๊ครบเครื่องมากๆ ถึงขั้นแฟนบอลบางคนบอกว่านี่คือการลงทุนกับนักเตะอย่างโนโบรุเนี่ยเป็นดีลที่คุ้มที่สุดในรอบหลายปีของสโมสรแห่งนี้นะครับ แฟนๆเริ่มจะมั่นใจว่าถ้าการท่าเรือมีนักเตะแบบชิมูระอยู่หลายๆคน รับรองเลยนะครับทีมจะยกระดับได้โดยอัตโนมัติ เหตุผลก็เพราะว่านักเตะคนนี้มีทัศนคติในเกมฟุตบอลเชิงบวก มีวินัย และมีสมาธิกับเกมโดยตลอด ที่สำคัญครับบุคลิกแบบนี้วิธีเล่นแบบนี้ถ่ายทอดไปถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ มันก็เหมือนกับปรัชญาที่แฟนๆการท่าเรือเคยบอกไว้ครับว่าที่นี่คลองเตยครับ คุณจะเคยเป็นใครมาจากไหนแฟนบอลที่นี่ไม่ได้สนใจนักนะครับ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่านักเตะคนนั้นเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มาจากไหน เคยเล่นยุโรปหรืออะไรมาจากไหน ประสบการณ์มากมายเท่าไหร่ที่แบกมาไม่สนหรอกครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าคุณมาที่นี่และเล่นด้วยหัวใจที่มากกว่า 100% ใส่เต็มที่เท่าที่ร่างกายคุณจะทนไหว ชื่อของคุณจะถูกจดจำในฐานะตำนานแห่งสิงห์เจ้าท่าอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเชื่อได้เลยครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชื่อของโนโบรุ ชิมูระ กำลังจะกลายเป็นตำนานอีกหนึ่งชื่อ ในใจแฟนๆสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของดินแดนบอลไทยใน EP นี้กับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับ EP ต่อไปจะหยิบเรื่องราวของใครมาเล่า EP ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ดราม่าเหตุการณ์ไหนในเรื่องราวของฟุตบอลไทย ติดตามที่นี่นะครับคิดไซโคงครับ